กลับหนึ่กลับสกลับสามแบบน,นี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่70ประจำวันที่18บแปดมกราคม2,569ัา25เข้าพเจ้านางคุณที่ผู้เจริญรหัส2องสขอบป็นวจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและ เป็นอาจาริยบูชาแต่องค์พระกคันปฏิเทและจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ิิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามมดีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบ <c oughs> ปสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตตาคัาฉันุเทวตา สัตธรรมวุนิราชัสสุนันตุสักขะโมกขาทางสักเคกเมีจลุเปคิริสิขาลาเตเตจันตลิเคบิมาเนทิเปละเทจัคเมีจัลุวนะขะหันเนเคหะวัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชลาาลาวิสเมยยะขะคันทพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวลาวะจันังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนาการอยัมพัทันตาธรรมสวนาการอยัมพัทันตาธรรมสวนาการอยัมพัทันตาบทสวดนมกะลสิทธิคาถา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคบุตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภาคบุตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานาถิเมสระนังอัญงพุทโธเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจาวัจนะสุติเมหุนตุสัพพะทานาถิเมสระนังอัญงธรรมเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจาวัจนะสุติเมหุนตุสัพพะทา นาถิมเอตระนังอันยังสังโฆเมิสารนังวะลังเอเตนังสัจจวัเชนะสุติเมหุนตุสภะทา <c oughs> บทสวดมหาการุณิกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิกนาโถอัตถายะสัพพะปปนินังปุริตะวะปรเมิสภะปัตุสัมโพธิมุตตมังเอเตนัสัจจวัเชนะมังหุนตุสภุปัทวามหาการุณิกนาโถหิตายะสัพพะปปนินังปุริตะวะ ปรมีสภพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะใช่นะมังหุตตสภุตปะทะวามหากาลุนโกนาโถสุขายาภพมะเนนังปุเรตวะปรมีสภพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะใช่นะมังหุตตสภุตปะทะวาบทสดมหาสมัยสูตรเอเวเมสุ ตังเอกัลงสมัยยังพระกว่าสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุตมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะแตทิงปัญจมาเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอลหันเตหิทัศจิารโลกะธาตุหิเทวตาเยปุยนะท่านนิปติตาหุนติพระกวนตังทัศนายะพิขูสังกันจะอาทาโคจตุนังสุทธาวาสไกแกนังเทวนางเอตตาท้หสติอรยังโคพระกว่าสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุตมมงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนะ สติปัญจะมัตเตหิพิคุสเตหิสเพเหวะ่าอรหันเตหิทัศทัศหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนาตันนิปติตาหุนติพระกวนตังทัศนายาพิคุสังกันจะยันโนนัมยัมปิเยนาพระกวาเตนุปตังกมุยยามาอุปสัง

ปุรัโตปัตุรังสุอธากโคต้าเทวตาภะกัมมันตังอภิวาเทิตวะเอกกมันตังอธังสุเอกกมันตังตีตาโคเอกาเทวตาภะกัมวัตโตตันติเกอิมังคาทังอภัสสิมหานตมะโยบอว่านัจมิงเทวกายาสะมาคตาฆตัมหะอิมังธรรมะจะม่อยังทักกิตาเยาวะอปัราชิตตสังกันติอธากโคอปัลลาเทวตาภะกัมวัตโตตันติเกอิมังคาทังอภัสสิตรลับภิคบูตมะทั้งหังสุจิตตังอัตโนอุชุ กะมะกัางสุตตะลิวะเนตานิฆเทตวาอิทิยานิลักขันติปันทิตาติอัตโคปัปลาเทวตาพระวโตัสันติเกอิมังคาธังออัสสิเจตตวาคีลังเจตตวาปะดีคังอิทักีลังโอหัจะมะเมชาเตจารันติสุทวิมาราจักภูมิตาสุรันตาสุสูนาคาติอัตโคปัปลาเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาทังออัสสิเยเกติพุทังตะระนังฆตาเตนาเตฆะมิสันติอปายาภูมิงปะยามุนุสังเตหังเทวะกายังปริปุรสันติเตอัตคโค มันเตสิเยปุเยนาพิกเวทัสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติแตถากตังทัศนายยะพิฆุสังกัญจะเยปิเตพิกเวเฮสุอติตมรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกัวันตางเอตตปัลมาเยว่าเทวตาสันนิปติเหสุเสยะถาปิไม่หังเอตตละหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตธรรทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกัวปันตางเอตตปัลมาเยว่าเทวตาสันนิปติ ตาพระวิสันติสยาทัปิไมหั่นเอตตาละหอีอาจิตคิดทำให้พิกเวเทวะกายานังนามามิจิตตาเยตตาไม่พิกเวเทวะกายานังนามามิเทตตาม่พิกเวเทวะกายานังนามามิตังสุนาถาทุกข์กามนาสิการธะพาติตามมติเกวัมพันเตติโคเตพิกุภะกวาโตปัจจโสสุภะกวาเอตตทโบจะ สิโลกามินุกัสสามิยะถทธปุ่มมาตระทะติตายยิติตากิลิขะะปลัณมภิทิตตาจามาหิตาปุถุสติหวาตันลีนารุมาหังสาบิสัมปุโนโอทาตมะนัสสุธาบิปัสสนะมะนาวิลาเิญโยปัญจสเตยจตวะวะเนกปิลบวทเวตโตวมันตยิสตัทธาสวะเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกุลุงสุตวะพุทธะสัสสานาเตสัมปะตุละหุยานังอัมโนจานาทัศนังอัปเปเกสัตมะตะคุ้งสหัสสังอัฏฐสัตตเลิง ัตังเอกสหสานังอัมนุจานมะทัสสุงเปเกนันตัมมะทัคุงสาสภะปุตตาอังหงตัจจสภะอภิญญาเยาวะคิตตวานัจขุมาตโตมันตยิสัตถะสาวกเกศเสเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิจนาเะพิกาโวเยโวหังกิตตยิสไม่เข้าลาหีอนุปัตโตสัตตะสหสวาญะขามุมาเกปิโลวะทวะอิทิมันโตชุติมันโตวะนามันโตยะสัตจิโนมะธามนาพิกกมุงพิกุณังสะมิเตงวะนัง ชาติสหัสให้มาวัตายะข้านันตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหนามันโตยาสัตสิโนะมรทัพมนาพิฆมุงพิฆุนังตมิติงวะนังชาตตาคีลาติชาติหัสยะข้านันตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหนามันโตยาสัตสิโนะมรทัพมนาพิฆมุงพิฆุนังตมิติงวะนังอิจตเตโซละสะสห สหัสยั้านันตะวันนิโนอที่มันโตชุติมันโตวนหามันโตยสสติโนมื่อถ้ามนาพิกมุงพิคุนังจะไม่เต็งว่านางเปสามิตาปัญจสตาขคานั้นตะวันนิโนอที่มันโตชุติมันโตวนห้ามันโตยยสสติโนมืทอมนาพิกมงพิกุนางจะไม่ต็งว่านางกุมพิโลราชค่ะฮิโกวิปุลัสะนิเวสนางพิญโยนางสัตตสหัสสังยค้านางไปที่รูปสติกุมพิโลราชค่ะหิโกวิปุลัสะนิเวสนางคุมพิโลราชค่ะหิโกซกปะคะจะไม่ติงว่านาง ปุริมนจะตที่สังราชาสัตตะละทปัสัตติคันทาพนังอธิปติมหาราชายสัตติโตปุตตะปิตาสพภาหวอยท่านนำมามหาภะลาอีที่มันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสติโนมรรคมนาพิฆมุงพิกุลังตุมิเติงวะนางถ้าเกินนั่นจตที่สังราชาวิรุณโหนตปปัสัตติคุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัตติโตปุตตะปิตาสพภาหโอยท่านนำมามหาภะลาอีที่มันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสติโนมรรคมนาพิฆมุงพิกุลังตุมิ ปชิมันจะที่สังราชวิรูปะโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชยะสติโสปุตตปิตัสภะพะหโวยท่านนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาบมโตยะสติโนมุธามนาพิกมุงพิกุนังสะมิติงวะนางปุตตะลันจัทิสังราชขุเวโลตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชยะสติโสปุตตปิตัสภะพะหโวยท่านนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาบมโตยะสติโนมุธามนาพิกมุงพิกุนังสะมิติงวะนาง ปุิมาทิสัมถ้าตาละโททัขีในนาวิรุณหะโกปัจฉิเมนาวิรูปะโคกุเวโลตะลังทิสังจะตาละตีมหาราชสมันตาจตุโลทิสัทันทัตละมานาทั้งสุวะในกปิละวัตตะเวแต่สัมมายาวิโนทิสาอากุบัญจะนการสัทธามยาคุเนนทุเวเนนทุวิคุจะวิภูโตสหะจันทโนกรมาเสโสจะกินนุขันทุนิขันทุจะปะนาโตุปปัมยโยจะเทวสุตโตจะมาตัลิกิตตสโนจะขันทัโพมะโหราชัะโนสะโพ อ้ครูปัญจสิคโคเจวะติมพหลสุริละวัจจะซเอเตจันเยจะลาจโนโกันทภาสหาลาชุภิเมทมานาพีก่กม,มุงพิ่กูนางแต่มิติงวะนาง อท้ากูในภาษานาคาเวสัลาสหัตจักกากำบลัสตะลาอากูยปายคาสหายาติพิยามุนาทัตละทัจากอากูนาคายาสติโนเอลวันโนมหานาโกโซปะคะสมิติงวะนางเยนาคาลาเชสหัสสหลันติทิพาดิชาปะขิวจุดทธาจากูเวหายาสาเตวะนัมชะปัตตาจิตตาสุปนัยจิตเตสานมังอาเยังแตธานาคาราชานามสิสุปนัโตเขมมะมะกสิพุทโธ ขันหาหิวจาหิอุปหยันตานะคะสุปันนาตะละน้ำมังสุพุธังชิตาวัชิละหัตเทนะสมุทังอสุลาติตาพาตโลวสวัตเตติที่มตโวยัสสติโนกะละกัญชามหาพิสมาอสุลาธนะเวกะตะเวปากิตติสุจิตติจัปปะหาลาโทนะมุจิสหะสตันจัปผริปุตตานังสเพเวโรจนามะกาสันในหิตวาพระลิงเสนาหุพัทธมุปาคามงศะไมโยธานิภัตทันเตภิกุนางจะไม่ติงวะนาง อภูตจ้เทวาปัดวีจเตโชวโยตธาคัมมงวัลุนาวัลุนาเทวาสมจายาสัตตาตาเมตตากรุณากายิกากูเทวายาสติโนทศเสตทศธากายาสเพนนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยะสติโนมะธามานพิกมุงพิกกุนังจึงมิเตวะนัง เวนูจะเทวาสารีจัตสมาจะตุเวยามาจันทสุปนิสสาเทวาจันทามกูปุลักกิตาสุริยสุปนิสสาเทวาสุยามกูปุลักกิตานักตานิปุลักกิตวาอากูมันทวะลาหกาวัชุนังวัศโวเสตโศสะโกปะฆาปุรินทัธโธทัศเตเตทัศธากายาสเพนันัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมันโตยัสติโนมุทามนาภิกมุงภิกุลังสุมิติงวะนังอาทาคูสาวูเทวาทลามักิติกาลิวาลิธกาจะโลชาจะอุมาปุภะนิพาสิโน วลุนาตาธรรมะจะอจุตระจะอเนจกาสุเรยะลุจิลาอาคูอากูวาสาวะเนสิโนทัศเตทัตถะกายาสเพนันตะวันนิโนอิทิมนโตจุติมนโตวะนาอิมโตยะสติโนมมทัพมานาพิกขมงพิกุนังจะไม่ติงว่านางสามานาหาสัมานามนุสสามนุสสุตตมากิธาปัทุสิกาอาคูอาคูมโนปัทุสิกา อาถาภูหัรโยเทวาเยจะโลหิตตวสิโนปะละคะมหาปะละคะภูเทวายาสติโนทศเสเตทถตถาคายะสะเพนะนัตตะวะนิโนอิทิมนโตชุติมันโตวะนะมันโตยาสติโนมะทัมนาภิกขะมุงภิกขุนางจะมิเตีงวะนัง สุกะกับลุกมหาลูกนากูเวคขาน้าสัสสหอุราตะไคหาปะมุขะกูเรวะวิจักขณากระทามัตตาหาละค้าชามิสก้าจายัสสติโนฐานะยังอาคาปชนโนโยทิสะภิวัสติทัดเตเตทัตะข่ายยาสะเพนันนตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนาอันโตยัสสติโนมาทัมนาภิกกมุงภิกุนังแต่มิติงว่นัง เขม่ยาดุดจิตตายามากระทักาจายัสสติโนสัมพิตกาละมัติธาจุตินามาจารัสวาลิมันนะละติโนอากูอัทกูปะละนิมิตตาทัศเตเตทะตากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตจุติติมโตวันนามโตยัสสติโนมรธามนาภิกขมุงภิกุนางกมิติงวะนังสันเตตเตเทวะนิกายาสเพนานัตตะวันนิโนนามันวะยจนะอากันชุงเยจันเยสทิสัสทหะปัพุทธชาติมักิลาอุคตินามานาสวังทักเโมคะคาตรงนัคังจันทังวะอติตเต อาศิตาติตังสุพมาปรมัตโตจะปุตรใที่มัตโตสหัสัณังกุมารโลติโตจะโสปายาจะม่เต็งวะนังสหัสสพามาโลกามังมหาพมาพิเตทติอุปปันโนจุติมัตโตพิจมากายโยยัตติโตทัศเสถิสาลาอากูปเจกวะสวัตติโนเตยันจะมัชโตอาคาหะดิโตปริวาริโต เตจัตเพเวพิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาลเตนาพิกามีปัสกานหาตมันที่ยังเอถะกันหาธะพันธะลาเกนะพันธะมัตถุโสัมันตาปริวาเลธะมาววมุจิตถาโกจินังอิติตัถะมหาเสนโนกันหาเสนังอเปสยิปะนินาตะละมาหจะตะลังกตะวานะเพระวังยะถาปุจสะโกเมโกธานะยันโตสวิชุโกตัถฐโสปจุฑวัติสังกุโตอสิยังวะเส ปันจัสัพพังอภิญญาเยาวะกิตตวานาจักขุมาต่ตัวมันต่ยิ่แต่ทัศน์สัพเเกสแต่เนรเตมาละเทนาภิกันตาเตวิชานาถถิกสโวเตกาตัดปะมะกลุงตุตวาพุทธัสสัตนะเวตาลาเขหิปปะกามุนในสังลมามปีชัยงสภเวิชิตตสังขามาพยาติตายสัตสีโนโมหันติคาหะปูเตหิสัพพกาเตชเนสุตาติ